بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญ ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่าน ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติ ชีวิตมนุษย์คนเราที่ได้เกิดขึ้นมานี้ ก็เพราะว่ามีผู้สร้าง มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน และฉันไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่อสิ่งอื่นใด เว้นแต่นอกจากให้มาเคารพอิบาดะห์ต่อฉัน ให้มาทำการเคารพภักดีต่อฉัน ในอายะนี้อัลลอฮ์ทรงบอกว่า เป้าหมายหลักที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมานั้น ก็เพราะว่า ให้ได้มาทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ พี่น้องครับ เมื่อเรารู้ถึงอายะนี้และเรารู้ถึงเป้าหมายหลักว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเราขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้เพื่อสิ่งใดเลย เว้นเสียแต่ว่าเพื่อให้เรามาทำอิบาดะห์ เพราะฉะนั้นสิ่งอื่น หรือปัจจัยอย่างอื่นก็คือเป็นตัวช่วยในการที่จะให้เรามีชีวิตอยู่และ มีความเป็นอยู่เพื่อทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติ วันนี้จากผมชุกรดานีสมันและอาจารย์ยูซุฟชุ่มชื่น รู้สึกเป็นเกียรติ นะครับที่มีโอกาสได้มาพูดคุยกับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย วันนี้ ซึ่งเป็น ครั้งแรกที่เราจะได้มาพบกับพี่น้อง ที่อยู่ที่เมืองไทย ท่านพี่น้องครับ ชีวิตมนุษย์เรา ดำเนินขึ้นมาก็เพราะว่า ต้องมาทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ เพราะฉะนั้นต้องมีผู้สอนต้องมีการเรียนรู้ และสิ่งแรกที่เหมาะที่จะเราเราจะได้เรียนรู้กันเลยก็คือเรื่องของการรู้จัก อัลลอฮ์ การรู้จักพระเจ้า หรือการให้เอกภาพต่อพระองค์ หรือที่เราเรียกว่าวิชาเตาฮีดหรือวิชาอะกีดะห์ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านพี่น้องในเรื่องของ อะกีดะห์ที่มุสลิมเราควรจะมีควรทำตัวแบบใดอย่างไรนะครับ ก็ขอเชิญพบกับอาจารย์ยูซุฟของเรานะฮะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้อง ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ เสียงจากแดนไกล เป็นครั้งแรกที่ได้ออกอากาศมาพบกับท่านพี่น้อง เพื่อมา ให้ ความรู้ซึ่งกันและกันมาตักเตือนกันเกี่ยวกับเรื่องของอัลอิสลาม ลำดับที่เรื่องที่อาจารย์ชุโกรได้เกริ่นไปถึง เรื่องที่เราควรที่จะรู้จัก เรื่องแรกเกี่ยวกับอัลอิสลาม จริงๆแล้วเนี่ย อาวลุดดีนิมะริฟะตุลลอฮ์นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ เรื่องแรกของศาสนาก็คือการที่เราจะต้องรู้จักอัลลอฮ์ตะอาลา นั้นทำอย่างไรที่เราจะรู้จักอัลลอฮ์ตะอาลา มุสลิมทุกคนรู้ว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า มุสลิมทุกคน รู้ว่าเราจะต้องสุญูดต่ออัลลอฮ์ตะอาลา แต่เพียงคำว่ารู้อย่างเดียวนั้นมันไม่เพียงพอ นะฮะเพราะว่าในชะฮาดะห์ที่เราได้ปฏิญาณตนว่า อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ เราได้ปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์องเดียว และแท้จริงศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ อันนี้คือคำปฏิญาณตนของมุสลิมทุกคนที่จะต้องมี แต่ว่า อันนี้คือ เป็นอะกีดะห์ เป็นอัก เป็นสัญญาที่ มุสลิมทุกคนได้ กล่าวไว้ เหมือนกับที่เราได้ ทำสัญญาเหมือนกับการพ่อค้าทำสัญญาการซื้อขาย ก็จะต้องมีการระบุสัญญาขึ้นมา เขียนเป็นเป็นสัญญาการซื้อขายอะไรก็ตามเราก็จะเขียนที่หัวกระดาษไว้ข้างบนว่าอันนี้คือสัญญาซื้อขาย หรือสัญญาอะไรทำ เกี่ยวกับเรื่องใดก็ตาม แต่ว่าสัญญาที่เรากล่าวชะฮาดะห์ไปนั้นคือสัญญา ที่เรา พร้อมที่จะปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ ละทิ้งในสิ่งที่พระองค์ห้าม และยอมรับว่า รอซูลุลลอฮ์มุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ แต่ว่าการเขียนสัญญานั้น คำว่าอะกีดะห์ก็คืออักดน อะกอดะหรืออักดนนั้นเนี่ยสัญญาตัวนี้มัน มันจะต้อง มีเนื้อหาอยู่ในสัญญา ไม่ใช่มีเพียงหัวกระดาษว่า เป็นสัญญา เพียงแต่เป็นคำพูดเขียนไว้หัวกระดาษว่าสัญญา แต่ว่าจุดเป้าหมายจริงๆสัญญาจะสมบูรณ์ได้ต่อเมื่อเราจะต้องปฏิบัติ ข้อต่างๆสิ่งที่ถูกกำหนดต่างๆที่อยู่ในสัญญา หนึ่ง สอง สาม สี่ เช่นหลังจากที่เราได้ทำสัญญาเกี่ยวกับชะฮาดะห์แล้วข้อที่สองบอกว่าไงฮะวะกีมุสศอลา เราจะต้องดำรงละหมาด ต้องละหมาด ต้องออกซะกาต ต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน อย่างนั้นเป็นต้น แต่ถามว่า ทุกวันนี้ มีมุสลิมอีกมากมาย ที่ไม่ได้ปฏิบัติในเนื้อหาของสัญญา ให้มันครบถ้วน แต่ก็ยังยังยืนหยัดว่ามีมีสัญญาอยู่ ถ้าตราบใดที่ ใครที่ถือสัญญาไม่ว่าสัญญาการซื้อขายหรือว่าสัญญากับอัลลอฮฺตะอาลาถ้าท่านทำการซื้อขายท่านมีมีสัญญาเขียนไว้แต่ท่านไม่ได้ปฏิบัติในข้อตกลงข้อข้อตกลงต่างๆในสัญญาที่ได้ระบุ สัญญาของท่านนั้นสมบูรณ์หรือไม่ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาทบทวนกัน
ครับผม
นะครับ
ตรงนี้เราต้อง พี่น้องครับเราต้องมาเทียบดูระหว่างอีหม่านของเรากับอีหม่านของพวกมุชริกีนนะฮะพวกปฏิเสธท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสมัยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาเผยแพร่ศาสนาที่มักกะฮ์ นะในสิบปีแรกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกร้องคนไปสู่การเป็นเอกภาพของอัลลอฮ์ ไปสู่การเชื่อว่าอัลลอฮ์นั่นคือพระเจ้าเพียงองค์เดียว นะ เพราะว่าพวกมุชริกีนเนี่ย ก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง พี่น้องครับปัจจุบันนี้ถ้าหากว่ามุสลิมเรา บอกว่า ผมเนี่ยเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง เพียงพอแล้วกับการเป็นมุสลิมและผมไม่ทำอะไรแล้ว แต่ว่า ถูกต้องไหมฮะการกระทำเช่นนี้พี่น้องครับพวกมุชริกีนก็พูดเช่นนี้เช่นกัน และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นมุสลิม นะฮะ ผมพูดจากคำพูดของผมหรือเปล่าฮะ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในกุรอานนะฮะ อัลลอฮฺได้บอกกับนบีว่าวะลาอินซะอัลตะฮุมมันคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ละยะกูลุนนัลลอฮฺ อัลลอฮฺบอกกับนบีว่าและถ้าหากว่าเจ้าได้ถามพวกเขาว่าใครเป็นผู้สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน พวกเขาจะตอบว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ตรงนี้ผมบอกให้รู้ว่าพวกมุชริกีนก็เชื่อว่าอัลลอฮฺเป็นพระเจ้าอีกอายะหนึ่งวะลาอินซะอัลตะฮุมมันคอละกะฮุมละยะกูลุนนัลลอฮฺ อัลลอฮฺบอกกับนบีว่าถ้าหากว่าเจ้าถามพวกเขาว่าใครสร้างพวกคุณ พวกนี้ก็จะบอกว่าอัลลอฮ์เช่นกัน
ครับผม
นะตรงนี้ก็บอกให้รู้ว่าพวกมุชริกีนเนี่ย ก็เชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า ถามว่าถ้าหากว่าเราเชื่อเพียงแค่ว่า เชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างเราเป็นผู้สร้างโลกสร้างฟ้าสร้างแผ่นดินและเราไม่ปฏิบัติอะไรเลย อีหม่านเรากับอีหม่านพวกมุชริกีนเนี่ยต่างกันไหมฮะพี่น้องครับไม่ต่างนะฮะ ไม่ต่างกันเลย
คือมันมันมีการแตกต่างกันสมัยซอฮาบะห์กับใน กับคนในยุคปัจจุบัน คือคนในยุคซอฮาบะห์เนี่ยเวลาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกข่าวอะไรใช้ให้ทำอะไรเนี่ยพวกซอฮาบะห์จะปฏิบัติตามเลย จะไม่ต้องการเหตุผลใดๆทั้งสิ้น มันตรงกันข้ามกับคนในยุคนี้คนในยุคนี้คือต้องการเหตุผลก่อน ว่าทำแล้วมันได้อะไร
อืม
มันมีประโยชน์อะไร นะเมื่อเวลาได้ทบทวนได้ศึกษาแล้วรู้ถึงประโยชน์จริงๆสำหรับบางคนนะ นั่นแหละเขาถึงเพิ่งจะปฏิบัติ ซึ่งมันแตกต่างกันนะฮะ
ตรงนั้นทำให้ทำให้มองเห็นถึงอีหม่านของคนของของของพวกเรา นะครับอีหม่านพวกเราว่า บรรดาซอฮาบะห์เนี่ย อีหม่านเขาแรงกล้ามากว่าเขาต้องไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เขาต้องถูกสอบสวนเขาต้องขึ้นสวรรค์หรือว่าลงนรก นะแต่พวกเรา พวกเราถามว่าเรามีความ เชื่อแค่ไหนว่าอัลลอฮ์นั้น เตรียมสวรรค์ไว้ให้กับเราอัลลอฮ์นั้นเตรียมนรกไว้ให้กับเรา นะและเราต้องถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ แบบไหนเราจะไปที่ไหน ความเชื่อของเราตรงนี้ ความเชื่อของเรามีปัญหานะครับพี่น้อง ซอฮาบะห์ที่ซอฮาบะห์ยืนหยัดต่อท่านนบีพร้อมกับท่านนบีปฏิบัติตามท่านนบีทุกอย่างก็เพราะว่าซอฮาบะห์มีความเชื่อตรงนี้ว่าต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ ต้องถูกต้องถูกทดสอบต้องมีสิ่งตอบแทนนะฮะและบนโลกนี้ ไม่ใช่โลกที่เราได้อยู่อย่างถาวรนะครับท่านพี่น้อง
ครับผม ฉะนั้นถ้าพูดถึงถึงเรื่องเรื่องการ หลักการศรัทธาทั้งเรื่องเรื่องอะกีดะห์เนี่ย เอ่อมันมีหะดีษของท่านรอซูลใช่ไหมที่บอกว่าท่านรอซูลเนี่ยได้ทำการเผยแพร่ถึงเรื่องอะกีดะห์เนี่ยใช้เวลาอยู่เผยแพร่อยู่ในนครมักกะฮ์ครั้งแรกเนี่ยใช้เวลาถึงสิบปีใช่ไหมฮะ
สิบปีนะอะกีดะห์อย่างเดียว
เออ ครับผม
อีกสามปีที่มักกะฮ์ท่านนบีก็เริ่มมีบัญญัติการละหมาดให้แก่บรรดาซอฮาบะห์เล็กน้อยแต่สิบปีนะท่านนบีใช้เวลาในการปลูกฝังซอฮาบะห์ให้มีความยึดมั่นใน หลัก อีหม่านที่เข้มแข็งพี่น้องครับเราจะสังเกตในอายะห์กุรอานที่ ประทานลงที่นครมักกะฮ์เนี่ยที่เขาเรียกว่ามักกียะห์หรือมะดานียะห์เนี่ยมะดานียะห์เนี่ยคือที่ประทานที่มะดีนะห์มักกียะห์ประทานที่มักกะฮ์เนี่ยอายะห์พวกนี้เนี่ย มีแต่ว่าจะสอนให้เรารู้เรื่องอะกีดะห์ นะฮะไม่มีเรื่องกฎเกณฑ์เลยจนกระทั่งคนที่แบ่งแยกระหว่างมักกะฮ์กับมะดีนะห์เนี่ยบอกให้เราดูง่ายๆเลยว่าถ้าอายะห์เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ในหลักการต่างๆก็คือมะดานียะห์
ครับ ครับ
ถ้าอายะห์ที่เกี่ยวกับเรื่องอะกีดะห์ก็คือมักกียะห์เพราะว่าที่มักกะฮ์ท่านนบีต้องการปลูกฝังบรรดาซอฮาบะห์ ในเรื่องอะกีดะห์อย่างเดียว ปัจจุบัน เพราะอะไรคนเราถึงแสวงหาเหตุผลอาจารย์ยูซุฟผมมองดูว่าเพราะคนเราปัจจุบันเนี่ย ไม่มีพื้นฐานในเรื่องของความศรัทธาที่เข้มแข็ง
คือเราต้องบอกว่าไม่มีพื้นฐานนะของการที่จะทำให้รู้จักกับอัลลอฮ์
เขาก็เลย
อย่างที่ผมบอกไปครั้งแรกว่าอาวลุดดีนิมะริฟะตุลลอฮ์ ถ้าจะให้รู้จักอิสลามจริงๆเนี่ย สิ่งแรกที่จะต้องกระทำคือการที่เราต้องทำการรู้จักให้เขารู้จักอัลลอฮ์ตะอาลาจริงๆก่อน คือคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้จักคุ้นเคยกันดีแล้วเนี่ยสมมติเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยหรือแล้วมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็จะมีความเชื่อถือซึ่งกันและกัน เชื่อถือแล้วก็จะยอมปฏิบัติตามในในสิ่งที่คนที่เราเราเชื่อถือได้บอกมาในลักษณะเดียวกัน เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ
พออีหม่านไม่แข็งเอาละหมาดไปให้เอาบวชไปให้
มันก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
เขาก็เลยถามว่าบวชทำไมละหมาดทำไมก็เลยต้องอย่างที่อาจารย์ว่าทีแรกก็เลยกลับมาแสวงหาฮิกมะห์แสวงหาเหตุผล
ครับผม
เฮ้ยละหมาดแล้วมันออกกำลังกายบวชแล้วมันล้างกระเพาะมันทำให้นะเมื่อแพทย์ว่าอย่างนั้นแพทย์ว่าอย่างนี้แต่ลืมไปว่าอัลลอฮ์สั่งมาให้เราปฏิบัติตาม
ถ้าถามว่าถ้าอย่างนี้เราเราต้องใช้เวลาถึงสิบปีไหมในในในการที่จะปลูกฝังเรื่องอะกีดะห์แล้วถึงจะมาสอนให้เขาละหมาด
อ่าอันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นนะฮะอาจารย์ยูซุฟ
อย่างนั้นหรือเปล่า
เป็นประเด็นนะฮะอันนี้อาจารย์ยูซุฟกำลังจะเปิดประเด็นว่าพวกเราเนี่ยกำลังจะบอก มนุษย์ว่าต้องใช้เวลาสิบปีปลูกฝังอะกีดะห์ไม่ต้องละหมาด นะใช่ไหมฮะ
อย่างนั้นนะใช่ไหม
อืมถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับอาจารย์
นะฮะ
เพราะว่าสมัยท่านนบีเนี่ยละหมาด
เพราะว่าบางคนเดี๋ยวนี้อายุล่อเข้าไปยี่สิบสามสิบบางทียังไม่ค่อยจะสนใจเรื่องการละหมาดเลยเลยผมเลยสงสัยว่าเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่าว่าต้องศึกษาเรื่องอะกีดะห์ให้เข้าใจซะก่อน
ถ้าเขามีเวลาคิดมันก็น่าจะดีนะกลัวเขาจะไม่คิดเลย
ครับผม คือที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องของอะกีดะห์มันเป็น สมัยก่อนถามว่าทำไมมันต้องมีการศึกษา ถ้าเราต้องใช้เวลาสอนใช้เวลาที่ยาวนานพอสมควรใช้เวลาถึงสิบปีที่ที่นครมักกะฮ์ เพราะว่าในในยุคนั้น เอ่อมันมี พวกกุฟาร์เนี่ยมันมันมีการต่อต้านในทั้งในในในเรื่องของการที่จะรวมพลของของเขาเพื่อจะให้แยกกลุ่มแล้วก็พยายามที่จะกีดขวางกับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่จะเผยแพร่อิสลามด้วยมันเลยทำให้ระยะทางมันในในการเผยแพร่ของวิชาถึงเกี่ยวกับเรื่องของอะกีดะห์หลักการยึดมั่นเนี่ยก็ลำบาก พอสมควร นะ
คือปัจจุบันถ้าคนเราแสวงหาความรู้นะฮะแน่นอนครับไม่มีไม่มีไม่มีอะไรที่มันยากอีกแล้วนะปัจจุบันความรู้ มาถึงบ้านเราเลยนะครับ
ณณปัจจุบันมันไม่มีอย่างอย่างที่สมัยของท่านรอซูลมันคือไม่ต้องไปหลบซ่อน ว่าถ้าถ้าใครเผยแพร่อิสลามแล้วจะต้องคนคนนั้นจะมารบราฆ่าฟันเรามันไม่มีอย่างนั้นเลยมันไม่จำเป็นที่จะต้องต้องใช้เวลายาวขนาดนั้น
และที่สำคัญก็คือบทบัญญัติมัน
ครับผม
ถูกลงมาแล้ว
ครับครับ
เรามีหน้าที่ซัมอันวะตออะห์แต่ถามว่าการเอาใจใส่เนี่ยถ้าเราไม่เอาใจใส่กับเรื่องอีหม่านของเราให้มันเพิ่มพูนนะครับแน่นอนนะฮะนะครับชีวิตชีวิตของเราก็จะสั่นคลอนมันเหมือนกับรากฐานนะอีหม่านเนี่ย
ครับผม
ถามว่าถ้าเราจะสร้างตึกสูงๆเนี่ยแล้วก็ไม่ยอมลงเสาเข็มเนี่ย อาจารย์ซุปจะเป็นยังไงฮะ
มันก็ไม่ได้ คือรากฐานสำคัญที่สุดเราจะทำอะไรก็ก็แล้วแต่ ถ้าจะสร้างตึกสูงๆจะจะเอาสูงมากๆเสาเข็มก็ต้องลงให้ลึกมากๆให้แน่นให้ให้มากให้มากที่สุดให้
ถ้าไม่ลงถ้าไม่ลงเสาเข็มเป็นไงฮะ
มันก็ต้องล้ม
ตึกมันก็เอียงเอียงเอียงไปสุดท้ายก็ต้อง
ล้มฮะมันก็จะต้องล้มต้องเอียง มันมันก็ไม่แน่นฉะนั้นสิ่งนี้มันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของรากฐานคือเรื่องของอะกีดะห์นะฮะ ฉะนั้น ถามว่า รากฐานที่ที่จะทำให้อะกีดะห์ของเราแข็งแรงนั้น มันจะต้องเข้าไปดูถึงจุดไหน อันนี้ต่างหากที่เราจะต้องมองเข้าไป ท่านอิสลามบอกแล้วว่าฐานของอัลอิสลาม นะครับหลังจากที่มีชะฮาดะห์แล้วฐานของอิสลามข้อแรกก็คืออัสศอลาตุอิมาอุดดีน อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าไง การละหมาดนั้นน่ะเป็นเสาหลัก อันนี้นะที่ที่การละหมาดเท่านั้นแหละที่มันจะเป็นรากฐานสำคัญที่จะให้อีหม่านของคนคนนั้น เข้มแข็งหรือไม่ คือการละหมาดไปเป็นเรื่องแรก
ทำให้ผมไอ้หะดีษที่ว่าอัสศอลาตุอิมาดุดดีนการละหมาดคือเสาหลักของศาสนา นะฮะ ทำให้ผมนึกถึงหะดีษของมุอาซบินญะบัลนะครับหะดีษของมุอาซบินญะบัลที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งมุอาซไปที่เมืองเยเมนและท่านนบีได้บอกกับมุอาซว่า อินนะกะตะตีกอมันมินอะห์ลิกิตาบ แท้จริงเจ้านั้นน่ะกำลังไปเรียกร้องกลุ่มชนที่เป็นชาวคัมภีร์หรือพวกยิวและพวกคริสเตียน
ครับ
นะฟันยะกุนเอาลุมาตะดุอุฮุมอิลัยชะฮาดะติอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จงให้สิ่งแรกที่เจ้าไปเรียกร้องเขาเนี่ย ก็คือชะฮาดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้เขารู้จักชะฮาดะห์รู้จักการปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ นะฮะ
ครับผม
ท่านนบีสั่งมุอาซว่าให้สอนสิ่งนี้และท่านก็ได้บอกว่าฟะอินฮุมอะตออูกะลิซาลิกถ้าหากว่าพวกเขาเชื่อฟังท่านในเรื่องนี้แล้ว ก็คือว่าสอนให้เชื่อฟังก่อนถ้าเชื่อฟังแล้วฟะอาลิมฮุม
ครับ
ก็ให้สอนเข้าต่อ ในเรื่องอะไรครับเรื่องของการละหมาดห้าเวลา
เรื่องของอัสศอลาห์ครับ
ฟีกุลยอมันวะไลนะให้สอนเรื่องละหมาดเรื่องละหมาดคือเรื่องต่อมาหลังจากที่ชะฮาดะห์ เพราะตรงนี้ทำไมอาจารย์ซุปถึงพูดตรงนี้ขึ้นมาครับท่านพี่น้องก็เพราะว่าคนเราพยายามจะ แยกการละหมาดออกจากอีหม่าน นะบอกว่าฉันมีอีหม่านแต่ฉัน ไม่ละหมาดอีหม่านฉันก็ ใช้ได้เหมือนกัน นะฮะตรงนี้เป็นปัญหา
ถ้าเกิดคิดอย่างนั้นว่าถ้าไม่ต้องละหมาดอีหม่านก็ใช้ได้เนี่ย อิสลามเนี่ยมันจะต้องประกอบกันด้วยกับคำพูดเป็นกิริยาวาจาและจิตใจสามอย่างเนี่ย คือกิริยาต้องต้องปฏิบัติ นะต้องปฏิบัติ วาจาคือต้องกล่าวคือตอนนี้เรากล่าวอะไรกล่าวชะฮาดะห์ออกไป แล้วจะต้องปฏิบัติตามขึ้นมา อิสลามไม่ไม่ใช่ว่ายังไม่ได้สมบูรณ์มันสมบูรณ์มาแล้ว
ครับผม
นะฮะสมบูรณ์มาแล้วเมื่อเรากล่าวชะฮาดะห์เราก็ต้องการปฏิบัติรวมไปด้วยพร้อมกับอะไรฮะด้วยกับหัวใจ ปฏิบัติด้วยกับหัวใจที่อยากจะปฏิบัติ เราอย่าไปคิดว่าเรื่องการละหมาดเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่จะทำให้เราลำบาก เพราะว่าการละหมาดเนี่ยมันประโยชน์ผลผลประโยชน์ทั้งเรื่องของการละหมาดเนี่ยมันเป็นประโยชน์ของผู้ที่ปฏิบัติ นะอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้นะ บอกว่า อัสซอลาตุ ละกุม
ในหะดีษกุดซีนะฮะ
อาดิกุเขาบอกอัสซอลาตุละกุม การละหมาดนะมันมันผลประโยชน์ของการละหมาดนะมันได้กับพวกท่านทั้งหลาย ว่าอัสซิยามุลีแต่การนอกจากการถือศีลอดนะเป็นสิทธิ์ของเราเป็นของอัลลอฮฺตะอาลา แต่อัลลอฮ์เมื่อเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกแล้วว่าเราก็ไม่มีอะไรที่จะทดแทนให้นอกจากสวงสวรรค์เท่านั้นนั่นคือเรื่องของการถือศีลอด แต่เรื่องการละหมาดเนี่ยที่ผมบอกว่าอัสซอลาตุอิมาอุดดีนมันเป็นเสาหลักของศาสนา มันเป็นเสาหลักที่จะทำให้อีหม่านของคนนั้นเข้มแข็งขึ้นมาได้ แต่ถ้าบุคคลใดกล่าวชาดะแล้วไม่รู้จักการละหมาด ว่ามันจะมีประโยชน์อย่างไร มันก็ทำให้มันก็ไม่รู้จักคำว่าอีหม่านอย่างไร ครับ
สมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย บรรดาซอฮาบะห์ก็เอาใจใส่กับการละหมาด อย่างมากเหมือนกันนะครับ ความรู้และการปฏิบัติก็จะอยู่คู่กันเสมอ นะครับจากหะดีษที่อาจารย์ยูซุฟพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะอัสศอลาตุอิมาดุดดีน
ครับ ครับผม
นะการละหมาดนั้นคือเสาหลักของศาสนาเพราะฉะนั้น เราจะยืนอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ไม่มีเสาหลักพี่น้องครับอิมาดุดดีนคำว่าอิมาดนะอิมาดในภาษาอาหรับก็
มาจากคำว่าอามูดตัวเดียวกันไหมฮะ
คำว่าอามูดก็คือเสาแต่มีอีกตัวหนึ่ง
เสา ครับผม
ที่เราเรียกว่าอามูดุนฟิกรีก็คือกระดูกสันหลังนะฮะ ถ้าหากว่าคนเราไร้กระดูกสันหลัง ใช่คนไหมฮะ เป็นคนต่อไปไม่ได้แล้วนะฮะ
มันก็คงจะยืน คนต่อไปไม่ได้แน่นอนละยืนอยู่ไม่ได้
เป็นคนต่อไปไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นพอเวลาขาดกระดูกสันหลังแล้วเนี่ยคนเราเป็นคนไม่ได้เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราเป็นมุสลิมและขาดเสาหลักเราก็เป็นมุสลิมต่อไปได้นะฮะ
ครับผม
ก็น่าคิดนะครับให้พี่น้องคิดดีกว่านะครับ
ก็ ก็น่าคิดเหมือนกันครับ ครับผม
มี <coughs> หะดีษท่านนบีได้บอกเกี่ยวกับเรื่องการละหมาดเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า
ครับผม
อัลอะฮดุลลซีบัยนะนาวะบัยนะฮุมุสศอลาฮ์ฟะมันตะรอกะฮาฟะกัดกะฟะร นะฮะคือพันธสัญญาระหว่างเราแล้วก็ พวกปฏิเสธศรัทธาเนี่ยก็คือการละหมาดนะฮะ ดังนั้นใครที่ทิ้งการละหมาดก็แสดงว่าเขาปฏิเสธ แต่ซุปจะกลับไปหวนถึงสมัยบรรดาซอฮาบะห์อีกใช่ไหมฮะ
<laughs> คือถ้าเกิดว่าใช้หะดีษนี้จริงๆเนี่ยมันถ้าจะแปลกะฟัรตัวเนี้ยแปลว่าดื้อดึงก่อนกันแล้วกัน นะ ผมไม่อยากจะใช้คำว่ากะฟัรตัวนี้คือกาเฟรเลย คือถ้าใครทิ้งละหมาดเนี่ยโดยเจตนาฟะกอดกะฟัร ใช่ไหม
ครับผม
ที่หะดีษบทนี้ได้กล่าวไว้ แต่ว่าณ
เรา
ยุคปัจจุบันเนี่ยผมมองถึง ความที่ มุสลิมเราไม่ไม่ไม่ค่อยได้เอาใจใส่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษา เลยเขาไม่ได้เจตนาที่ที่จะทิ้งเพียงแต่ว่าเขาไม่เข้าใจ
งั้นเรา เรายังไม่เข้ามาในประเด็นนี้ดีกว่าแต่เราเอาหะดีษนบีมาเพื่อให้ท่านพี่น้องเนี่ย
ครับผม
ให้ท่านให้ให้ให้ท่านพี่น้องที่ฟังเนี่ยเข้าใจว่าความการละหมาดเนี่ยมันสำคัญมาก
ครับผม
เพราะว่าการที่ว่าคนที่ทิ้งละหมาดแล้วจะ ตกศาสนาไหมจะกะฟัรไหมจะอะไรไหมเนี่ยนักวิชาการขัดแย้งกันไปอีกหลายทัศนะเยอะแยะมากมายต่างคนก็ต่างความคิดนะแต่ให้พี่น้องรู้ว่าท่านนบีครั้งท่านเคยพูดไว้อย่างนี้
ครับผม ครับฉะนั้นเออมันเกี่ยวกับเรื่องการที่ อ่อนถึงเรื่องการที่จะเอาใจใส่เกี่ยวกับเรื่องการการศึกษา เลยทำให้มุสลิมเราส่วนใหญ่เนี่ย ไม่เข้าใจถึงหลักการศรัทธาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างถึงจะถือว่าเรานั้นอยู่ในแนวทางที่คำว่าศรัทธานั้นอย่างถูกต้อง ตรงนี้ต่างหากที่ผมห่วง ฉะนั้น ก็อยากจะ เน้นเกี่ยวกับเรื่องการการศึกษา คือคือการศึกษาเนี่ยมันจะทำให้มนุษย์นั้นได้ปรับระดับของความรู้และความเข้าใจในทุกๆเรื่องเนี่ยให้สูงขึ้นแล้วสามารถที่จะเข้าไปสู่จุดที่เขาจะต้องการได้ แต่ทุกวันนี้เรื่องการศึกษามัน อ่อน พอสมควรนะครับจากที่ผมได้เวลาเดินทางไปประเทศไทยและได้ได้ไปสัมผัสกับญาติพี่น้อง ในประเทศไทยมันเป็นอย่างนั้น
มาชาอัลลอฮ์อาจารย์ซุบยังมีพี่น้องอยู่นะฮะ
ครับ ก็ก็พอสมควรครับพอสมควร
ฮัมฮัมดุลิลลาห์นะครับก็เราก็ต้องตักเตือนกันไปเรื่อยๆ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ครับ
นะครับ <coughs> นานๆจะได้ไปเจอพี่น้องเราสักทีนึง พี่น้องฮะ อิหม่ามบุคอรี ได้บอกว่าอัดร็อกตู อ่าไม่ใช่อิหม่ามบุคอรีนะฮะ อิหม่ามบุคอรียกคำพูดของชาวสลัฟคนหนึ่งนะฮะ
ครับผม
บอกมาว่าฉันเนี่ยอัดรอกตุอักษรมินสมานีนะซอฮาบียัน กุลลุฮุมยะกูลอัลอีมานกอลวัลอามัล เขาบอกว่าสลัฟคนนี้ได้บอกว่าฉันเนี่ยได้อยู่ทันซอฮาบะห์แปดสิบคนทุกคนได้บอกว่าการอีหม่านเนี่ยก็คือทั้งคำพูดและการปฏิบัติ
สองอย่างมันมันมันต้องประกอบกัน
มันต้องประกอบกัน
ฮะถูกต้องครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรายังยังจะ คิดว่าอีหม่านกับ การปฏิบัติเนี่ยอยู่คนละที่กัน ก็แสดงว่าเราเราคงต้องพิจารณานะฮะพี่น้องครับการเสวนาของผมกับอาจารย์ยูซุฟเนี่ยเราไม่ได้มาตัดสินใครนะฮะแต่ว่าเรามาพูดให้พี่น้องได้ใคร่คิดได้คิดใคร่ครวญกันดีกว่า
คือเราเรา มีมีใจที่ห่วงใยพี่น้องซึ่งกันและกันเราเลยมามานั่ง คุยกันปรึกษากันว่าเราจะแนะนำหาวิธีการอย่างไรที่จะให้พี่น้องเรานั้นได้มาเข้าใจอิสลามให้มันถูกต้องว่าเราอิสลามเนี่ยมันจะต้องมีบทบัญญัติอย่างไรที่เราควรที่จะต้องเอาใจใส่จุดไหน
อืม
บ้าง อันนี้ต่างหากที่ พวกผมเป็นห่วงแล้วก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันในรายการทีวี ในครั้งนี้นะครับ
มัน เรื่อง ไอ้คำว่าอีหม่าน ต้องมาจากคำพูดและการปฏิบัติเนี่ยมันมาจากกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะอาจารย์ยูซุฟที่ชื่อว่ากลุ่มพวกมุรญิอะห์
ครับ
พวกมุรญิอะห์เนี่ยพยายามจะบอกกับคนว่า ไอ้การปฏิบัติกับการศรัทธาเนี่ยมันอยู่คนละที่กัน ถ้าหากว่าเรามีคำว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วคือจบเลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว อีหม่านเราสมบูรณ์เลย ไม่มีการลดไม่มีการเพิ่ม
ครับ
นะ ชาวสลัฟบอกว่า อัลอีมานยะซีดวะยังกุส นะเราได้กับหลักฐานทางกุรอานทางด้านหะดีษอีกมากมาย
ครับ
นะยะซีดบิตตออะห์วะยังกุสบินมะซียะห์แต่กลุ่มกลุ่มนี้ ทำให้มนุษย์เราหลงฮะแล้วก็บอกว่าอีมานเนี่ย เพียงแค่ คำพูดอย่างเดียว
ที่ที่ผมบอกไปข้างต้นนะสามมันมันต้องประกอบด้วยกันถึงสามอย่าง กล่าวด้วยกับวาจา แล้วปฏิบัติ ด้วยการกระทำปฏิบัติ
แล้วก็ยึดถือด้วยจิตใจนะฮะ
แล้วทั้งสองอย่างนี้โดยเอาหัวใจ อันบริสุทธิ์เนี่ย เป็นการกล่าวด้วยกับหัวใจบริสุทธิ์แล้วปฏิบัติด้วยกับหัวใจอันบริสุทธิ์พร้อมที่จะ ปฏิบัติให้สอดคล้องกับกับคำกล่าวด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ อีหม่านก็เกิด อีหม่านง่ายที่ผมบอกเนี่ยคืออัลลอฮ์ใช้แล้วเราปฏิบัติอัลลอฮ์ตะอาลาห้ามสั่งห้ามเราก็ละทิ้งมันก็ถือว่าคนนั้นมีอีหม่านแล้วแค่นี้เองฮะ คำว่าอีหม่านมันง่ายแต่ว่าเวลา เราไปพูดแล้วเนี่ยมันวนไปวนมาแล้วฟังดูคนปฏิบัตินี่สาวว่ามันยาก
ใช่
ที่จริงแล้วไม่มีอะไรยาก อัลลอฮฺตะอาลาใช้เราทำเขาห้ามเราทิ้ง
อัลลอฮ์บอกว่า
ถือว่าเรามีอีหม่านแค่นั้นเอง
อัลลอฮ์บอกว่าฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตอตุม
ครับผม
ให้เกรงกลัวอัลลอฮ์เท่าที่คุณมีความสามารถ
ทำเท่าที่ ครับผม
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทิ้งสิ่งที่เป็นวาญิบนะฮะ การเรื่องการละหมาดเรื่องการถือศีลอดเรื่องรุกลที่เป็นวาญิบที่เราต้องปฏิบัติพี่น้องครับแน่นอนสิ่งพวกนี้เราทิ้งไม่ได้และเราต้องยึดถือปฏิบัติอย่าง เป็น นิจศีลนะฮะแต่อย่าให้อิบาดะห์กลายเป็นอาดะห์อย่าให้การทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์กลายเป็น
ครับ
ความเคยชิน
ครับผม
นะ อาดะห์ความเคยชินนะอาจารย์ซุปเคยเป็นไหมฮะ
ก็ ถ้าเราใช้อาดะห์เป็นเป็นหลักในในในการทำอิบาดะห์เนี่ย หัวใจเรามันมันจะ รวนเร
คือบางทีเหมือนกับ อัตโนมัตินะฮะอัตโนมัติเอ้ยได้เวลาละหมาดละหมาดละหมาดแล้วก็คิดนู่นคิดนี่นะฮะโดยที่ไม่รู้ว่า
บางทีมันเพลินไปด้วย
เพลินนะไม่รู้ว่ามันคืออิบาดะห์
ฮะแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเราทำการละหมาดด้วยด้วยกับหัวใจที่อยากจะเข้าไปเข้าเฝ้าอัลลอฮฺตะอาลา อยากจะเข้าไปสุญูดเพื่อขอบคุณในเวลาที่มันมันผ่านไปแต่แต่ละช่วงแต่แต่ละช่วงมันมันก็จะทำให้หัวใจของเราเนี่ย แน่นขึ้น พร้อมที่จะรอเวลาเสร็จเวลานี้เมื่อไหร่จะถึงเวลาต่อไป ที่จะเข้าไปสุญูดต่ออัลลอฮ์ ในครั้งต่อๆไปอย่างนี้
นั่น
มันก็มันก็จะสร้างความเข้มแข็งเข้มแข็งให้กับหัวใจของเขาเอง
นั่น นั่นแหละครับนึกเสมอนะว่าเนี่ยมะที่เราได้ขึ้นมานะครับเป็นเนี่ยมะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง เป็นผู้ทรงให้เรานะครับเราไม่ได้ว่า เอ่อ อยู่มา โดยที่ว่าไม่ต้อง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 ทำอะไรเลยอัลลอฮฺเป็นผู้ทรง ให้เนี่ยมากับเราแล้วเราก็ทำเพื่อที่ขอบคุณพระองค์ทำเพื่อที่ต้องการสิ่งตอบแทนจากพระองค์นะครับพี่น้องครับวันนี้เราก็ได้พบกับพี่น้องผ่านทางรายการ YATEEM TV นะฮะของ
ครับผม
มูลนิธิศรัทธาชน
ก็ต้องขอบคุณรายการด้วยนะครับที่ได้ให้
นะครับ นะครับ
เวลา ในในการที่ให้ให้เรามีโอกาสมาพบปะกับพี่น้อง
ครับผม
อินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อๆไปเนี่ยถ้าเราเรามีโอกาสเราก็จะ
เราเรา
มาพบกับพี่น้อง
เราใช้เป็นการพูดคุยสนทนากันและกันนะฮะเราเราก็ต่างคนต่างก็มีสิ่งที่ต้องมาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมนะฮะและอาจารย์ยูซุฟชุ่มชื่นนะครับก็ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม ครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์